สวัสดีครับ ลูกอีสานฮักอีสานครับ มื้อนี้พามาหากินหาอยากครับ พามาเก็บเห็ดครับผม มาเบิ่งครับสิเป็นจั่งใด ว่าดินชุ่มๆเป็นตามีเห็ด เจอแล้วครับดอกแรกครับ เป็นเห็ดเผิ่งนะครับ บ้านผมเอิ้นเห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งขมครับ เห็ดเผิ่งยูคา งามๆครับผม ดอกสวยๆ ดอกงามๆครับ บ่ทันมีหยังใส่สั่งครับ บ่ทันมีหยังใส่ ย่างมามาพ้อเห็ดก็เก็บเลยนะครับ เอากองไว้ซะก่อนนะครับ เอากองไว้เดี๋ยวค่อยไปหาแนวมาใส่นะครับ ดอกงามๆสวยๆครับ กำลังจูมกำลังพอดี มีแต่ใบยูคาลิปตัสกับใบกระถินณรงค์ครับ เป็นเชื้ออย่างดีสำหรับเห็ดชนิดนี้นะครับ ก็เป็นตระกูลเห็ดตับเต่านะครับ บางที่เขาเรียกเห็ดตับเต่านะครับ บ้านผมเอิ้นเห็ดขมครับ เห็ดขมยูคานะครับ กินได้กินแซ่บครับ ผู้ใดมักขมๆเนี่ยก็อำลำโลดล่ะครับ พื้นที่ตรงนี้ถ้าเพิ่นได้ออกก็เก็บมันๆเลยล่ะครับ อ่า ดูพื้นที่แล้วยังบ่ทันมีไผเข้านะครับ ตอนนี้มาผู้เดียวครับ เก็บผู้เดียว ม่วนผู้เดียวครับ มันๆ บ่ทันได้มีหยังใส่ครับ เก็บกองไว้ซะก่อน ได้สองกองแล้ว เก็บไปเรื่อยครับ เก็บไปเรื่อย ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อย บรรยากาศการเก็บเห็ด ดอกสวยๆงามๆ พู้น เป็นกองเป็นกองแล้วครับ ได้สองกองสามกอง มีอีกครับ น้อยๆ แต่ขายาวดีครับ อวบอ้วนครับ ถ้าสังบ่สังเกตดีๆนี่บ่เห็นครับ ครับ ในกล้องก็ภาพชัดดีนะครับ ภาพชัดดี เก็บมันๆ สวยๆ ดอกกำลังพอดีครับ บ่ทันแก่ บ่ทันอ่อนนะครับ กำลังบานสวยๆครับ อืม งามๆ มันๆ ครับ กองไว้อย่างเดียวครับ ตอนนี้ เก็บขึ้นมาแล้วก็กองไว้ กองไว้ มันเห็นเห็ดก่อนนะครับ เราบ่ได้ไปหาแนวใส่ เห็นเห็ดก็อยากเก็บนะครับ อยากมันก่อนนะครับ นะครับ มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกัน อย่างมันล่ะครับ ตอนนี้เห็ดอย่างหลาย สีแหล่ๆครับ กำลังบาน กำลังพอดี กำลังแข็งๆนะครับ เห็ดชนิดนี้ผู้ใดมักขมๆนะครับก็ต้มน้ำเดียวใส่เครื่องปรุงได้เลยนะครับ ผู้ลางคนเพิ่นก็อาจสิต้มออกสองน้ำนะครับ หรือว่าใส่เครื่องปรุงที่สามารถตัดความขมได้นะครับ กินแซ่บครับ ผมละผู้หนึ่งมักเห็ดชนิดนี้ครับ เห็ดเผิ้งหรือเห็ดตับเต่าก็มีอยู่หลายชนิดครับ บางที่มันก็เรียกแยกประเภทกันออกไปนะครับ แต่ก็เป็นเห็ดที่อยู่ในตระกูลเดียวกันนะครับ อยู่ในตระกูลเดียวกันนะครับ หลังด้านท้องของดอกเห็ดก็จะเป็นเป็นด่างๆนะครับ เป็นด่างๆคือรังผึ้งนะครับ เพิ่นก็เลยให้เห็ดชนิดนี้ว่าเห็ดเผิ้งนะครับ มันจะไม่เป็นกลีบเหมือนพวกเห็ดโคนนะครับ จะเป็น เป็น เป็นช่อง เป็นช่อง เป็นรังเหมือนรังผึ้ง ก็เลยเอิ้นเห็ดชนิดนี้ว่าเห็ดเผิ้งนะครับ เห็ดเผิ้ง อ่า อีสาน อ่า ภาคกลางเพิ่นอาจสิเอิ้นว่าเห็ดตับเต่านะครับ จะเรียกว่าเห็ดตับเต่านะครับ เกิดหลายครับ เก็บมันๆยาวๆไปเลยครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องเลาะเก็บเห็ดครับ ดอกน้อย ดอกน้อย ดอกใหญ่ก็เอาเบิดแล้วครับ มันได้เห็นแล้วนะครับ จงไว้ เหลือไว้ก็บ่ บ่มีหมู่นะครับ ก็เก็บไปนะครับ เก็บดอกน้อยดอกใหญ่เก็บไปผสมกันก็ได้หลายนะครับ ก็รอดูอีกทีนึงนะครับ ว่าสรุปแล้วมื้อนี้สิได้หลายได้น้อยปานใดนะครับ เห็ดมื้อนี้ ดอกสดๆครับ น้ำหนักดีขนาดครับ สีแหล่ๆนี่ ดอกงามๆนี่ เรื่องความขมนี่เป็นที่หนึ่งแล้วครับ อืม สีจังสีนะครับ นี่ดอกจังสี เรื่องออกสี สีม่วงๆ อืม บ้านผมแหล่ๆนะ สีม่วงๆครับ เห็ดชนิดนี้ ผู้ลางคนเพิ่นก็เอาไป เอาไปต้มไปแกงครับ ผู้ลางคนเพิ่นก็เอาไปยำ เอาไปลาบ เอาไปก้อยนะครับ เอาไปก้อยใส่เครื่องปรุงคือจั่ง จั่งก้อยจั่งลาบเนื้อนี่แหละครับ เก็บไปเรื่อยครับ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยครับ ดอกงามๆครับ ขาใหญ่ๆครับ กำลังพอดี กำลังจุ่มๆ กำลังตุ่มๆ เก็บผู้เดียวครับ ม่วนโพดมันโพด เอาของไว้ซะก่อนครับ บ่ทันมีเครื่อง บ่ทันมีหยังใส่ครับ อุปกรณ์ก็บ่มีครับ ดีแต่มีโทรศัพท์ครับ ได้มาถ่ายรูป ดอกน้อยดอกใหญ่เอาเบิดครับ เอาไว้ มันก็สิเน่าถิ่มซื่อๆนะครับ บ่มีหมู่มีพวก เห็ดเป็น เห็ดเป็น เป็นราครับ เป็นเชื้อรา เป็นรา แต่ราที่กินได้นะครับ ราที่กินได้ <coughs> ย่างเลาะหาไปเรื่อยครับ ดินแห้งครับ ดินแห้งกว่าปีที่แล้ว เห็ดก็บ่ค่อยหลายปานใดครับ บ่ค่อยชุ่มปานใดนะครับ แต่ก็พอได้เก็บนะครับ ไปเบิ่งเรื่อยๆครับ มีอีกบ่แถวนี้ พาพี่น้องส่องหาอย่างเดียวเลยครับ ส่องหา ส่องหาเห็ดครับ ดอกงามๆสวยๆครับ สีม่วงๆนะครับ แต่ว่าอีกจักหน่อยจักชั่วโมงหนึ่งก็สิพอดี มีของใส่ให้เด้อครับ ไปได้กะละมังมาแล้วอันนึงครับ เก็บใส่กะละมังครับตอนนี้ครับ เก็บมันๆครับ บ่ทันมีผู้ใดเข้ามาหาแถวนี้ครับ ก็เห็นหลายอยู่นะครับ แต่ว่าบ่สามารถถ่ายให้เห็นเบิดได้นะครับ ก็เลยอาศัยกล้องซูมใกล้ๆนะครับ ซูมใกล้ๆ เก็บใกล้ๆ เบิ่งดอกเห็ดใกล้ๆนะครับ งามๆครับ เก็บไปนำหักไปนำครับ ก็ยังเห็นเรื่อยๆนะครับ ยังมีเรื่อยๆอยู่ เป็นริมสระครับ เป็นฝั่งสระ ฝนตกน้ำกำลัง กำลังมีครับ กำลังขัง ปกติสระหน่วยนี้น้ำแห้งครับ พอฝนตกชุบๆก็จะมีน้ำแน่นะครับ ก็ลงหาในฝั่งสระนะครับ ที่มีใบยูคาใบต้นกระสันในลงนะครับ เจอเรื่อยๆครับ ถ้าออกสีขาวๆจังซี่จะบ่ค่อยจะบ่ค่อยขมปานใดครับ ดอกเห็ด อ่า ถ้าสีแหล่ๆม่วงๆแน่นี่ยังขมครับ ออกขาวๆสีจืดๆแน่ หลังออกแดงๆแน่นี่บ่ค่อยขม พอเรื่อยๆครับผม เจอเรื่อยๆ ซูมใกล้ๆเก็บมันๆ อันนั้นเห็ดเบื่อเด้อครับ สองอันนั้น อ่า เห็ดเบื่อเห็ดเมาครับ อืม ก็เลือกเก็บเฉพาะเห็ดที่เรารู้จักแหละครับ ที่รู้จัก ก็คือส่วนมากก็เป็นเห็ดเผิ้งนี่แหละครับ ช่วงนี้ครับ กินได้กินดีแม่นเห็ดเผิ้งครับ เห็ดเผิ้ง ยังหาไปเรื่อยชมไปเรื่อยครับ พอมีให้เห็น ยังไรครับ พออยู่แล้วครับ แดดเปรียงๆเนี่ยครับ มองยากนิดจักหน่อยครับ นู่นครับ นี่ ครับ อู้ นี่ ครับ เกิดอยู่กลางแจ้งครับ กลางแจ้งสีเพิ่นจะบ่ค่อยเป็นม่วงปานใดครับ ออกหลังน้ำตาล อ่า แต่พันธุ์เดียวกัน หลายครับ ตัวนี้หลายแห้งครับ นี่ครับแม่นเบิดครับ นี่ เก็บครับ มันครับ ตอนนี้ อย่างเมาอย่างมันเลยครับ มาเด้อพี่น้องเก็บเห็ดครับ โอ้ยม่วนโพด ไปย่างบ่ไกลไปพ้อเห็ดนี่ จะเป็นม่วนครับ บางเทื่อไปหาเห็ดเข้าป่านี่ย่างสิบกิโล ยี่สิบกิโลก็บ่ทันพ้ออยู่จะหลงป่าก็มี นะครับ ถ้าอากาศมันดีความชื้นมันได้ครับ ย่างจั่งใดก็พ้อเห็ดครับ กับคนบ่ทันเข้าหา หลายครับ เอามันๆไปเลย เก็บแล้วเก็บอีก เก็บแล้วเก็บอีก สนุกเก็บครับ ดอกใหญ่ดอกน้อย เอาเบิดครับ กินได้แซ่บโพด ครับ เริ่มมีกะละมังใส่แล้วครับ อืม เก็บใส่กะละมังแล้วครับ ตอนนี้ ปีนเคลียร์หาแล้วครับ นี่ครับ ดอกใหญ่ๆงามๆ สวยๆ เก็บครับ เก็บอย่างเดียว เปิดจะได้ก็พอครับ อืม นี่ครับ แม่นเบิด เก็บครับ เหงื่อเริ่มแตกแล้วครับ เหงื่อเริ่มมาแล้ว ดอกสวยๆครับ ยังเห็นเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆหาเรื่อยๆ ยังพออยู่ นี่ครับดอกนี้ครับ ใหญ่แห้งครับดอกนี้ เอ้ย รุ่นซ้ำฝ่ามือเลยครับ ครับ สวยงามครับ ยังอ่อนอยู่นะครับ แต่เชื่อดี ดอกใหญ่นะครับ อืม ดอกใหญ่ ดอกนี้ครับ เชื่อเห็ดดี นะ บ่ถึงว่าแก่แห้งครับ ย่างเลาะหาไปเลยครับ ตามริมฝั่งสระ นี่ครับ นี่ครับ เกิดอยู่ในหลุมครับ เกิดในหลุมก็มี เกิดในหลุมก็มีครับ สวยงามครับผม โอ้ ดูครับ ดูครับ เป็นโคนครับ โคนเห็ด อย่างสวยครับ อืม เริ่มเห็นเริ่มได้ครับ ดอกใหญ่ ดอกน้อย ดอกอ่อน ดอกแก่ ปะปนกันไป ครับ ใต้เงาไม้เงาหญ้าครับผม หลายครับ เก็บเห็ดมันๆเลยครับ ดอกสวยๆงามๆ จัดใหม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับผม อืม หลายครับ สวยๆ กำลังจุ่มๆ กำลังตุ่มๆ กำลังพอดี เริ่มนะครับ เริ่มเห็นเห็ดแล้วครับ ซูมใกล้ๆครับ เบิ่งกันคักๆ เก็บเห็ดไปนำผมนะครับเด้อ อืม มากินมาอยากนำกันครับ ช่วงนี้ฝนตกซุบๆแน่ครับ มีเห็ด ยังหลายครับ งามๆครับ อย่างเยอะครับ เพกขะแยงก็มีครับ เกิดในร่องน้ำครับ นี่ครับ ดอกใหญ่เลยครับ เกิดในร่องน้ำ เป็นโคนแล้วครับ นี่ โอ้โหครับ สวยงามครับ อืม ดอกสวยๆครับ งามๆครับ อยู่ในร่องน้ำครับ ในร่องน้ำ มองเกือบบ่เห็น ครับ ดีแต่สายตาดีครับผม <laughs> หาไปเลยครับ ยังเห็นเรื่อยๆอยู่ นี่ครับ ในฝั่งสั้นๆก็มีครับ นี่ครับ โอ้โหครับ กล้องซูมเข้าไปบ่ถึงครับ อืมบ่ทันมีคนเข้ามาหาครับ ก็เลยเก็บม่วนแน่นะครับ เก็บผู้เดียวเลยครับ มันๆคนเดียวไปเลย แต่ในทันทีเขามารับชมมาดูแล อ่า มาดูนะครับ มาติดตามรับชมก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้รับ อ่า เพื่อที่ท่านจะได้รับชมนะครับ คลิปใหม่ๆดีๆ นะครับ มีประโยชน์ อ่า มานำเสนอให้พี่ๆน้องๆได้รับชมรับดูกันนะครับ ตามมาเก็บเห็ดต่อครับ มันๆยาวๆไปเลยครับ เริ่มเห็นเห็ดแล้วครับ ดอกน้อยดอกใหญ่ครับ อยู่ในฝั่งครับ แต่มีเชื้อเพิ่นก็เก็บง่ายครับ ดอกใหญ่ๆสวยๆครับ งามๆ เต็มที่ไปเลยครับ สูงๆก็มีครับคุณ ครับ ปีนแล้วครับบัดนี้ ปีนเก็บเห็ดครับ มีให้เห็นอยู่เรื่อยครับ ตามมาเบิ่งมาแนมกัน อยู่ฝั่งซ้ายครับ อืมเลาะหาไปเลยครับ ตามฝั่งสระ ยังเห็นอยู่เรื่อยๆครับ ยังเห็นเรื่อยๆมีน้ำครับ ริมฝั่งสระครับ ฝั่งสระน้ำ ใบต้นกฐินณรงค์ครับ อย่างหลาย ใบยูคานะฮะ ถาถมครับ เป็นเชื้อเห็ดครับ เขาก็เลยเอิ้นเห็ดยูคาล่ะครับ เห็ดขมยูคา แซ่บๆมันๆล่ะครับ มื้อนี้ ได้กินของป่า หากินยากครับ ถ้าฝนบ่ตกก็บ่ได้กินหรอกครับเห็ดนี่ <laughs> อืม นี่แหละครับ พ้ออีกแล้วครับ ดอกใหญ่ๆงามๆครับ อ่า เอาบรรยากาศการเก็บเห็ดมาฝากพี่ฝากน้องครับผม มาเยี่ยมมาชมกัน มาเบิ่งกันครับ มันๆมันๆครับ เริ่มมีแล้วครับ เริ่มได้แล้ว นะครับ กะสิย่างกลับแล้วนะครับ จะกลับไปเอา ไปเอาเห็ดนะครับ ครับ จะย่างกลับมาเอาเห็ดครับ อืม มาเอาเห็ดที่เก็บกองไว้ครับ แต่ว่ามาพ้อเห็ดอีกครับ ก็เก็บไปซะก่อนนะครับ เก็บไปเรื่อยแล้วก็ย่างกลับไปเอาเห็ดที่เก็บกองไว้นะครับ เก็บกองไว้ประมาณสามกองนี่แหละครับ ว่าสามกองแม่นบ่บุครับ ต้องตามไปเบิ่งครับว่าจักกอง เก็บกองไว้บ่ทันได้เอาใส่หยังนะครับ บ่ทันได้หาอุปกรณ์ใส่ พอมีอุปกรณ์แล้วก็จะกลับไปเอาแล้วครับ กลับไปเอาเห็ด อืม กลับไปเอาเห็ด ก็เดี๋ยวมาสรุปกันอีกเทื่อนึงครับ ว่าจะได้น้อยได้หลายส่ำใด ตอนนี้ก็พ้ออยู่เรื่อยครับ พ้ออยู่เรื่อยเก็บไปเรื่อย ครับ ได้ครึ่งกะละมังครับ กะละมังก็ใหญ่เติบ รวมๆแล้วสิเป็นจั่งใดครับ กองแรกครับ เห็ด ใช่ล่ะ ย่างหากองเห็ดบ่พ้อครับ เก็บไว้แล้วย่างบ่พ้อ อยู่ไสน้อบัดทีนี้เห็ด เก็บกองไว้ ว่าสามกองนี่แหละครับ ใส่ละกองแรก ครับ ตามมาเอาเห็ดที่กองไว้ครับ ว่าสามกอง มานับใส่กันนะครับ ว่าได้จักกอง กองแรกครับ พอแล้ว กองเห็ด ที่เก็บกองไว้นะครับ กองที่หนึ่งผ่านไป กองที่สองอยู่ไสน้อบัดที่นี่ กองที่สองครับ กองที่สอง ครับ ดอกงามๆครับ กองที่สอง ได้หลายครับ ดอกสวยๆ ต้มน้ำออกแล้วฟิตไว้ได้กิน กินได้นานครับ เห็ดชนิดนี้ อ่า พอดอกไม้ก็เก็บไปนำครับ พูน ดอกน้อยๆอยู่ในเจในหลืบครับ ครับ ดอกน้อยๆครับ เอาเบิดครับ เอาไว้มันก็บ่มีหมู่มีพวก ดอกงามๆสวยๆครับ ก็มาเยี่ยมมาเบิ่งกัน ฝากติดตามกันนี่เด้อครับเด้อ สิได้แกงเห็ดกินกับมื้อนี้แหละครับ คลิปหน้าสิเป็นรูปแบบใด ฝากติดตามกัน เบิ่งกันแย่งกันนะครับ สิได้นำเสนอในรูปแบบ คลิปแบบใด มีประโยชน์ต่อจังใดนะครับ ต่อพี่ต่อน้องก็ถ้าเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็จะเป็นคลิปเก็บเห็ดนี่แหละครับ กะหลายเติบครับ รวมๆแล้วประมาณ สี่ห้าโลอยู่ครับ เห็ดมื้อนี้สี่ห้าโลอยู่ กินบ่เบิดนะครับผู้เดียว คือสิเอาไปรักษาไว้ซะก่อนนะครับ ก็รวมๆแล้วก็ยังพออีกเรื่อยๆครับ พอหมอละดอกสองดอกเติมกัน หาไปเรื่อยเห็นไปเรื่อยครับ สิออกกลับบ้านแล้วล่ะครับ สิออกกลับบ้านแล้ว กลับมาพออีกครับ ยังพออีกอยู่ ดอกสวยๆงามๆครับผมขอบคุณนะครับ สำหรับการติดตามรับชมคลิปเก็บเห็ดในมื้อนี้ครับ ติดตามชมผลงานครั้งต่อไปครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ